กับผมนายวสันต์สังคตัวิทยานะครับทำงานอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ คุยไม่เก่งนะขอนิดนึง คนนี้คือเพื่อนเพื่อนรักกันนะครับ เรียนขสรบมาด้วยกัน แล้วนี้เขาก็พยายามให้ผมกินแหละแต่ผมก็ไม่กินหรอก <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆพูดถึงจนมาวันหนึ่งเขาเล่นทางลัดมาหาทางเมียผมเนี่ย เขาเมียผมกินเนี่ยครับพอกินเสร็จทำไงได้เขาบอกว่าถ้าเชื่อเมียแล้วรวย โดนบังคับเช้าเย็นแล้วเช้าตั้งเป๊กหนึ่งเอาแล้วไม่กินก็ไม่ได้ไม่กินเดี๋ยวก็บ่นอ่ะกินอ่ะให้กินก็กิน อ่ะเย็นตั้งมาเป๊กอ่ะกินอ่ะกินก็กิน พอกินแล้วหลายวันเข้าหลายวันเข้าเราดีเว้ยปกติผมเป็นโรคความดันสูงครับอยู่ประมาณที่160ถึง180บางครั้งสูงถึง220คือฟุบไปเลย เคยถึงขนาดนั้น พอกิน RD Fresh Plus เนี่ยผมรู้สึกร่างกายผมดีขึ้น จนปัจจุบันนี้ผมแอบกินตอนเที่ยงอีกเป๊กหนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม อิสระขัตติยะครับ พูดไม่เก่ง แต่ผมลุยทุกที่ ผมเคยฟังว่ากัญชาเขาว่าดี ผมลองมาเป็นพันๆหมื่นๆนี่ กี่ขวดเองจบบริบูรณ์ สภาพร่างกายผมทุกวันนี้แต่ก่อนก็เหมือน ทุกท่าน5 โรค สุดท้ายก็คือไต ไตก็เกือบจะตาย เราก็ไม่รู้ตัวว่ามันคืออะไรแบบนี้ทำไมมาเจอกับเรา ได้พยายามช่วยเหลือชีวิต เพราะ เน้นกัน มาหา ให้ผมกินลองกินดูผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกับเขานะผมก็เป็นคนแอนตี้อย่างหนึ่ง กัญชาผมก็แอนตี้ แต่ก็ต้องลอง แพงกว่าด้วย ทำไมล่ะขวดแค่เนี้ย แป๊กไปแป๊กไปเรื่อยๆอร่อยอย่างที่เขาพูดกัญชา5 หยด หลับดีหลับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟื้น มันไม่ได้อะไรเลย แล้วมาเจอเนี่ยมันได้ทั้งหัวยันขา มันได้ทุกอย่าง เรื่องนี้ทุกท่าน ก็ได้ทานได้ชิมริมลองของเขาแล้วผมบอกว่าชีวิตเนี่ยผมทิ้งอาดีไม่ได้หรอก และมีภรรยาซึ่ง ยังเด็กลูกยังเล็กผมก็ยิ่งทิ้งไม่ได้ เลยจับมาเป็น FC ป้ายแดงด้วยกันทั้งคู่ ผมลุยทางภรรยาลุย
ที่เป็นโรคเกาต์นะคะ เข่าบวม เขาก็ดื่มได้ประมาณ1ลังแล้วนะคะ ตอนนี้คือเข่าเขาก็ หายบวมแล้ว แล้วก็หลังที่เขาเคยปวดก็ไม่ปวดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นคือเราได้เห็นคนในครอบครัวของเราแบบสุขภาพดีขึ้นเราก็ดีใจนะคะ แล้วก็ สนใจทำธุรกิจทีนี้